นี่เฮ้ยเนื้อแบบนี้เราเคยเห็นในหลังตราแผ่นดินใช่ไหม เออเนื้อแก่น้ำมันนี่ว่า ในสมเด็จหลังตราแผ่นดินองค์ที่แขนกลมอ่ะ แต่องค์นี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะนักเลงโตใช่ไหมแขนแขนวางแขนอย่างเนี้ยเป็นก้ามวางก้ามอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออไหนดูเนื้อที่ดูเนื้อ เออเนื้อเป็นเม็ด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 ละเออเนื้อนี่แก่น้ำมันนะแล้วเพื่อนเพื่อนดูนะ รอยปิแยกแตกย่นหนอนด้นปูไต <laughs> เออรอยปิแยกของเขาเนี่ยเห็นไหม เออมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่ามีการไปเผาไฟไปอบให้มัน เออใช่ไหม เราก็ดู สูตรเนื้อเนี่ย เราเคยเห็นในหลวงปู่นาคใช่ไหม อ่าเพราะว่าเราเอาหลวงปู่นาคเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาไง พระหลวงปู่นาคเป็นพระที่สร้างขึ้นมาเพื่อแจกนะครับแล้วพระเนี่ยเนื้อหาของเขาสูตรเดียวกันกับของหลวงปู่นาคเลยใช่ไหม เออเห็นไหม เออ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 สูตร เนื้อเนี้ยเนื้อแก่น้ำมัน ใช่หลวงปู่นาคหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ก็ พิจารณาไป อ่า ตีง่ายๆก่อนเลยหลวงปู่นาค เออตีง่ายๆนะว่าหลวงปู่นาค ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเราเห็นสูตรเนื้อแบบนี้ไงใช่ไหม แต่กระบวนการผลิตเนี่ยอย่างที่ผมบอกกระบวนการผลิตของหลวงปู่นาคจะเป็นแบบ ตัดมือใช่ไหมพระตัดมือแต่เนี่ยกระบวนการผลิต มันมันก่อนพระตัดมือ อ่าแต่ความเก่าเราเรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่าสูตรเนื้อเนี่ยเราเจอในสมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับอ่าที่ มีคนเขามาบอกว่าเป็นพระเก๊ที่มีทุกบ้านน่ะใช่ไหมครับอ่ามีเซียนมาบอกว่าพระเก๊ที่มีทุกบ้านเนื้อมันเนื้อนี่เลย เห็นไหม เนื้อนี่เลยแหละเห็นไหมครับ อ่า เฮ้ย โอเคนะ เออเก็บไว้เก็บไว้ เอาไว้ศึกษาเอาไว้เทียบ เอาสมเด็จหลังตาแผ่นดินของหลวงปู่นาคทั้งแบบที่ไม่มีตาแผ่นดินหรือว่าหลังเรียบก็ได้ ถ้าเป็นหลวงปู่นาคแน่ๆเนี่ยเอามาเทียบดู เออนะใช่ไหมเออ เฮ้ยนี่มันพิมพ์เกศชัยโยนะเนี่ย พิมพ์นี้หายากนะใช่ไหมเออ